อย่าดีใจเราได้เราได้เราได้ อืม
หยิบจมูกพ่อ นั่นนั่นแกล้งพ่อแล้วหนึ่งไอคิว ไอคิวดึงหนวดให้พ่อเหรอลูก ไอคิวดึงหนวดให้พ่อบอก <laughs> เออ ดึงเด้ ถอนหนวดให้พ่อที่ลูก ถอนได้ก่อ เออ ดึงได้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ เอาอันนั้นตุ๊กตาลูกไม่ใช่หนวดนั่นน่ะ ได้ไหมได้ไหม <laughs> เอาเตะพ่อซะว่า นั่นนั่น เดี๋ยวพ่อเจ็บ
อืมอืม แม่กินข้าวแล้ว
อ่ะเล่นรถรถกู้ภัย